และในที่สุดก็ได้เวลาเสียตังค์อีกแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นบทบาทคร่าวๆนะครับ คือถ้าเราไปปาดศัตรูเนี่ย เราก็จะได้บทบาทนั้นมาด้วย อารมณ์แบบเนียนว่า เอ้ย กูเป็นลูกเรือเด้อ โอเค ในเมื่อบทบาทมาใหม่แล้วเนี่ย พี่ก็จะกดซื้อครับผม มี 2 อย่างให้เลือกระหว่างซื้อผ่านคุกกี้ แล้วก็ซื้อผ่าน ดาวทอง แต่ว่าเรามีคุกกี้เยอะมากก็จัดไปเลยครับผมกับคุกกี้มาเน้นๆกรุ๊ปเลือดไหนก็ได้ cooldown การฆ่าของแวมไพร์จะลดลงทุกครั้งที่ฆ่า และเธอจะได้รับทักษะเหยื่อของ 1 ครั้งและรู้บทบาทของพวกเขาด้วย โอเค เมื่อเราซื้อมาเนี่ยเราก็จะทำการเลือกการ์ดบทบาทมา ไหนดูสิ โอ้โอเค ทุกคนรู้สึกเหมือนพี่ไหมคือพี่แบบรู้สึกถึงกลิ่นเลือดอะครับ ตอนนี้พี่หิวเลือดมากเลย โอเค เราจะเจาะเลือดใครดี รอบนี้มีเลือดหมอเลือดนายอำเภอเลือดลูกเรือ ที่สำคัญมีเลือดตัวกลางให้ลิ้มรสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮันนี่บีแล้วก็นักวางเพลิง เอาละทีนี้พี่ขออนุญาต ใครดีเอ่ยเอาใครดีนะปิดไฟแล้วปิดไฟแล้วปิดไฟ แต่ว่า cooldown นานใช้ได้นะ เอ๊ะเดี๋ยวนะมันจะมีตัวปัญหานะ ตัวปัญหาอยู่ในห้องนี้ ห้องไฟเหรอเมื่อกี้แก้ไฟใช่ไหมใคร อ่ะตายไปแล้วโอเคสมควรละ ก็แบบ เอ้ยเหมือนจะมาเห็นหรือเปล่า เอ้ยเพื่อนนายเจอศพใช่ไหมไม่ต้อง อีกนิดเดียวแท้ๆคือเข้าใจไหมอีกนิดเดียว
มีหมอ จักรพรรดิแล้วก็แวมไพร์แต่บทบาท
ว่าผมว่าผมว่าผม
อ่ะมี hunter นะครับ
นี่บีอ๋อ
ไอ้ลุงหนวดเป็น hunter ไม่เป็นไรนะเราถ้าเราโหวตข้ามเนี่ยมันจะน่าสงสัยนะเพราะงั้นพี่จะโหวต
อะไรขึ้นไม่รู้ เรื่องฉันอยู่กับสีฟ้ามีแล้วฉันก็เดินออกมา
อ่ะพี่จะโหวตสี อ่ะโทษทีนะเหลือง
อะไรอะฟาร์มยังไง
เราหมอโอเค
ฉันไม่ใช่
เอออย่าไปสงสัยลุงหนวด
ฉันไม่ ไม่เรา
คนดีอะ
มีตัวอันตรายอยู่ด้วยไอ้ลุงหนวดลุงหนวดเล่นเป็นนะลุงหนวดต้องเจอแวมไพร์เราซะหน่อย ไอ้พวกฉลาดฉลาดอะเก็บไว้ไม่ได้นะ รอคุณดาวก่อนนะครับเอ๊ลุงหนวดไปไหนนะเมื่อกี้อยู่ด้านนี้ไม่ใช่หรอ ลุงหนวดครับลุงหนวด ลุงหนวดอยู่ไหนนะลุงหนวด โอเคไม่ไปแล้วปิดไฟ ใช่ลุงหนวดไหมข้างบน ตามไปดูเลยตามไปดู นี่ไงลุงหนวดลุงหนวดอยู่ตรงนี้ ลุงหนวดขึ้นมา แอบแป๊บนึง อยู่ในเงา มันเดินกับ สี เอ้าตายอีกแล้วเหรอ นี่บอกว่าเป็นหมอ
ฉันเป็นนักทำนายฉันเป็นนักทำนาย
นักทำนาย
เป็นเหมือนกันเลย
โอเคนักทำนาย
ลุงหนวดเขาเป็นคนดีเขา
ทำนายนะ
อ่ะเหมือนเดิมนะเราโหวตสีเหลือง
ฉันเป็นนักทำนายฉันจะทำนายลุงหนวดแต่ฉันทำนายไม่ได้
เป็นได้สองคนเหมือนกัน
โอเค คือรอบนี้ก็ไม่มีใครโดนโหวตออกนะครับเพราะว่า แบบ ก็แบบว่ามันใจนี่หน่อยโอ้โหดาว35วิเลยเหรอ คือนานเกินแวมไพร์อ่ะ ไอ้ลุงหนวดมันสงสัยพี่นะครับมันจะตามพี่มาเชื่อดิครับเชื่อดิครับวิตามมาเยอะมากตามมาเยอะมาก ตามมาเยอะมากตามมาทำไมอ่ะไอ้หนวดตามมาไม่หนวด ไอ้ลุงหนวด เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าความเราแตกไปแล้ว เราจะล่อลุงหนวดมา อีก6 วิไม่ทันนะไม่ทัน ต้องซ่อนตัวต้องซ่อนตัว ลุงหนวดต้องมาด้านซ้ายแน่เลย ลุงหนวดมา อยู่ไหมอยู่ไหม ทำไมลุงหนวดไม่โผล่มาเลยอ่ะเฮ้ยอยู่ไหนอ่ะลุงหนวด
แกไม่รอดแน่
รอตั้งนานนักวางเพลิง ไอ้ฮันนี่บีมาขี่เรา มาขี่เราก็ได้นะฮันนี่บี ไอ้ขาวขาวขาวมาขี่เราก็ได้นะ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาฮันนี่บี ขู่ให้ตาย ไม่ได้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  ทำอะไรสักอย่างนี่จักรพรรดิจักรพรรดิทำอะไรสักอย่าง จักรพรรดิทำอะไรสักอย่างเร็ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องปาดไอ้ตัวนี้ปาดปุ๊บ report ปั๊บ ปุ๊บ รอดไหมรอดไหมไอ้ลุงหนวดฟื้นยัง เรียบร้อยไอ้ลุงหนวดมันฟื้นแล้วแล้วจะชุบมันทำไม
เอาแดงไปเอาแดงไปเอาแดงไป
สูตรไอรี่เป็นคนดีสีแดง
เมื่อกี้คือเห็นสีเหลืองมันปาดไอ้สีไอ้เนี่ยต่อหน้าต่อตาผมเลยอะ
สีแดง
สีชมพูอะเอาสีเหลืองไปนะเหลือง
คุณก็เป็นคน
แดงปาดแดงปาดเอาแดงไปเอาแดงไป
โหวตสีเหลือง ไม่ใช่ไม่ใช่เราเป็นไอ้นี่
แดงแต่ว่าสีเหลือง
เราเป็นนายอำเภอเราไปยิงไอ้ลุงหนวดอะไอ้ลุงหนวดมันตายเอานี่ไปเอาไอ้เหลืองไปต่อ
เฮ้ยเอาฮันนี่บีดิ
แฝงมันเหลือตัวเดียวเนี่ยเอาเหลืองไปก่อนเกมจบแล้ว
ถ้าในอำเภอฆ่าลุงหนวดในอำเภอต้องตายดิ
ไง
ฟังนะ
เป็นไง
ไอ้เหลืองมันเป็น
เออแดงเลยแดง
มันเหลือตัวเดียวคือเราเป็นนายอำเภอ
เป็น
โอเคกูรอด พูดมากนะลุงหนวด มันดันมีสองชีวิตด้วยสิลุงหนวด มาเลยครับมาเลยครับ ลุงหนวดมันระแวงพี่อะ พี่ไม่น่าไปมอบบาดแผลในใจให้มันเลยอะมันก็เลยรู้สึกกลัวพี่โอเคนะครับตอนนี้ก็อ่ะ ทำออกซิเจนนะ อีก10 วินะครับจะมีคนตาย แน่ๆไอ้เหลืองเหลืองเหลืองแก้ไปแก้ไปเราหาลุงหนวดดีกว่า ไอ้หนวดอยู่ไหนหนวดหนวด พูดมากใช่ไหมไอ้หนวดฮะ ปาดดิ ไม่ปาดละจักรพรรดิ พูดมากไอ้หนวด มึงไม่ปาดละไอ้ อ่ะปิดไว้ก่อนคือป้องกันหมอ แล้วก็ปิดอีกชั้นหนึ่งป้องกันหมอ คือไอ้หมอสีอะไรนะเมื่อกี้ เราต้องจัดการหมอก่อนเลย คือหมอแม่งคือตัวการอะ3 2 1ไม่รอครับ ผมหน้าด้านพอ ผมด้านพอ กูด้านพอด้วยไง กูเป็นผู้ทำนายแล้วไง <laughs> กูเป็นผู้ทำนาย ขอโทษด้วยนะหมอที่ต้องมอบงานให้ ถ้าเราฆ่าได้ใช่ไหม เราจะมีครูดาว เดี๋ยวนะ ไอหนวดตายรอบ3 <laughs> เดี๋ยวไอหนวดแม่งตายรอบ3แล้ว มาดิฟื้นอีกไหมฟื้นอีกไหมฟื้นอีกไหมไม่ฟื้น ไม่ฟื้นดีดีกำลังจะปาดอีกเลยไอ้ม่วงใช่ไหมเป็นคนชุบ เอาสีเหลืองไปสีเหลืองปาดสีเหลืองปาด
สีแดง
คือเหลืองแม่งปาดแม่งเกลื่อนยานเลยเอาเหลืองไปเกมจบแล้วรับประกันได้เลยไม่จบให้ตบหน้าหนึ่งที
แล้วคุณไปปาดน้ำเงินได้ไงอ่ะ
ก็บอกว่าเป็นนายอำเภอ
น้ำเงินมันเป็นทำนายนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันโกหกเฉยๆ เอาเหลืองไปเกมจบแล้วถ้าเกมไม่จบอ่ะเราจะลบเกมนี้ทิ้งเลยถ้าเกมไม่จบ
น้ำเงินนี่คือ
เขียวเขียวเขียวโหวตไอ้เหลืองไปดิ โหวตเหลืองไปเกมจบแล้ว เอาโหวตเร็ว
จบ
<laughs> เกมจบแล้วไม่ใช่ตัวแฝง <laughs> พี่ไม่ได้โกหกนะครับคือเกมจบจริงๆ แต่ว่าส่วนพี่เป็นฝ่ายชนะครับ <laughs> โอ้โหได้ระดับ SSS เลยนะตาแรก ใช้ได้ใช้ได้
What a wonderful meal!
ทำไมตัวเราหายไปอย่างเงี้ย <coughs> โอเคนะ โอ้ ตอนนี้มีหมอด้วยมีหมอ <coughs> มีจอม คือมีจอมตะกาด้วย บอกไว้เลยสนุกแน่งานนี้ ตอนนี้เราต้องตามหาว่าใครเป็นจอมตะกานะเพราะงั้นก็โอเค เริ่มแล้วกันเริ่มแล้วกันเอาสีอะไรดี ไอ้นี่ละกันวิ่งบ่อยเป็นไวท์แจ็คโอเค ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะไวท์แจ็ค เราลองเปลี่ยนไปเล่นบทบาทอื่นดีกว่าอีก24วิเราจะสามารถเปลี่ยนบทบาทได้ตอนนี้พี่สงสัยสีน้ำเงินว่ะ อีก7วิเราจะเอาบทเข้ามา อุ้ยมีหมอด้วยนะ มีหมอด้วยเราต้องทำอะไรสักอย่างเอาเพื่อน
หมอกำลังจะชุบค่ะ หมอกำลังจะชุบเนาะ
สีแดงน่าสงสัย จริงด้วยคือสีแดงน่าสงสัยอะปะแดงไปเลย
อะไรทำไมผมเห็นสติกเกอร์บนหัว
นายเห็นสติกเกอร์บนหัวใครนะ
โอ้โห หมดเลยไม่ได้ชุบเลย
สีแดงอ่ะ เป็นจอมตะกะเอง ปวดกูเลยถ้าไม่เชื่อ
คือสรุปแล้วไอ้แดงเป็นจอมตะกะแต่เราโหวตมันไปแล้วความตั้งใจของพี่คือพี่อยากจะ แย่งบทบาทจอมตะกะมาแล้วพี่กินให้ยับทั้งยาน แล้วก็อุ๊ยแดงรอด พี่แดงรอด คือ ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะยังมีโอกาสนะครับ รอไปอีก27วิแดงขอยืมบทหน่อยนะแดง เราจะขอยืมบทนายเพราะงั้นนายไม่ต้องดิ้นนะ อย่ามากินเรานะอย่ามากิน รอไปหนึ่งรอไปหนึ่ง สักครู่สักครู่อีก10วิ10วิ10วิ โอเคได้เวลาแล้ว ได้เวลาออกล่าเหยื่อแล้ว6วิ5วิ แดงวิ่งออกมาดิแดงออกมาดิแดง แดงออกมาดิกูปาดไม่ได้ ไม่ทันแล้วทุกคน คือแบบ อันนี้ไปเนี่ย แดงมาแดงมา แดงมาดิแดงมาดิมาเดินมา เป็นตะกะจริงด้วยตะกะจริงปิดความลับไว้ปิดความลับไว้ เราสามารถกินได้หนึ่งครั้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเอาไว้กินรอบหน้าก็ได้ฮัลโหลเรารู้ว่าใครเป็นไอ้นี่โหวตข้ามไปโหวตข้ามไปเดี๋ยวเราขอยิงเราอยากได้ MVP
โหวตไปเลยสีส้ม
เพื่อนเรานี่เราโหวตข้ามไปก่อนเราอยากได้
โหวตไปเลยสีส้ม
MVP เราขอยิงได้ไหม ขอยิงได้ไหมหนึ่งนัดหนึ่งนัด เรารู้ว่าใครเป็นเรารู้ว่าใครเป็นข้ามให้หน่อย
ปิดไม่ให้ออก
หนึ่งนัดแบบฆ่า
อะไรเฮ้ยจะความก็แตกไอ้ทับทิม
ม่วง
เงียบๆดี โอเคมันจะได้โอกาส ความฝันพี่จะเป็นจริงแล้วไอ้น้องพี่เจ้าตะกะไปกิน อ๋อหิวว่ะรอตั้ง25วิทับทิมรอแป๊บนึงอีก25 วิ
เข้าใจปะ
ไม่ต้องทำอะไรนะ
หนึ่งนัด
ไม่ต้องทำอะไร
ฆ่าไปเลย
ไม่ต้องรอก่อนดิขอปิดฉากได้ไหมอ่ะ นี่ขอลองอะไรหน่อยได้ไหม
หนึ่งนัดแบบฆ่าเนาะ
ไม่ขอลองอะไรหน่อยได้ไหมขอลองอะไรหน่อย
เอาสัก เนาะ
เฮ้ยอย่าพึ่งขอลองอะไรหน่อย
การ
แป๊บนึงนะ
ขอหน่อยได้ไหม
ขอแล้วโอ้เพื่อนจะรีบทำไมอ่ะ กูขอกินหน่อยไม่ได้เลยแค่อยากจะทดลองอ่ะว่าขโมย
MVP
บทบาทที่ขโมยมามันเป็นยังไง โอ้หมดกันเลยแค่นี้มันก็ไม่มีน้ำใจเนาะ โอเคก็ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ พี่ขออนุญาตแบบว่าจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกัน